ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็น It's Skin X Boss No อึนขอโทษค่ะก็เหมือนเป็น mini fan meeting เล็กๆให้ทั้งสองท่านได้มาพบปะพูดคุยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับแฟนคลับค่ะ
ครับ ทำไมต้องเป็นสองหนุ่มบอสโนนครับคุณแพตตี้ครับ
ก็อย่างแรกเลย character เขาทั้งสองท่านดูเหมาะกับเซรั่ม Power 10 It's Skin มากๆเลย เพราะว่าเหมือนเซรั่มเรามี 10 สูตร แล้วเขาก็ดูมีหลากหลายด้านหลากหลายมุมทั้งในซีรีส์และในตัวจริงด้วย
เออ
ก็เลยว่าเขาดูเหมาะมากแล้วก็คุณโนอึลก็เป็นลูกครึ่งเกาหลีด้วยก็ ยิ่งเหมาะเข้าไปอีกเลยที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะเป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ประทับใจเขาดู
เออ
entertain แฟนคลับได้ดีมากค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานกับ
ขอบคุณมากเลยครับ
It's Skin
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยต้องขอบคุณพี่แพตตี้ด้วยนะครับขอบคุณทาง It's Skin ที่ได้ชวนพวกเราทั้งสองคนมาในวันนี้
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่เลือกเราสองคนนะครับผมก็ ครับผมที่เลือกเราสองคนมาวันนี้นะครับผมก็ ทำเต็มที่แล้วนะครับผ่มก็
ใช
อ่ะปกติเรามีวิธีดูแลรักษาผิวหน้าอะไรของเรายังไงอ่ะเริ่มที่น้องบอสก่อนครับ
ก็ จริงผมก็ทาเหมือนแบบเซรั่มเนี่ยเหมือนกันครับผมมีเซรั่มมีครีมอะไรเงี้ยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์งดของมันของทอดครับผมประมาณนี้ครับ
ครับของผมดั้งเดิมผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าสำอางมากครับผมก็คือหลังๆเนี่ยก็แต่ว่าด้วยแดดด้วย UV ด้วยเนาะผมก็เลือกที่จะไม่ว่าจะเป็นการทาครีมกันแดดในชีวิตประจำวันการ
อืม ใช่
ล้างหน้าให้สะอาด cleansing ให้สะอาดใช้เซรั่มใช้อะไรบำรุงผิวมันก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันณ คนยุคนี้อะเนาะใช่ครับผม
ใน10สูตรนี้เนาะสูตรไหนที่แบบตัวเองถูกใจคะหรือว่าเหมาะกับตัวเองสองคน
ครับผมของผมสูตรนี้เลยครับผม YE ใช่ YE ขวดสีส้มครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ผิวแห้งพูดตรงๆเลยผมแบบ
ขวดใหญ่ด้วย
ใช่ ผมเป็นคนที่ผิวแห้ง <laughs> ผมเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วแบบว่าคือต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกเขาเรียกว่า ถูกกับผิวหน้าเราด้วยนะครับผมเลยเลือกตัวนี้ครับผมแล้วก็มีส่วนผสมของแลคโตบาซิลลัสหมักนะครับก็เอาจริงๆคือมันตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับ
ครับ ของผมน่าจะเป็นตัว Q10 ครับผม อ่า ไม่ใช่สีนี้ครับผม
สีส้มสีแดงค่ะสีส้มส้มแดงแดง
ใช่ครับก็เป็นแครอทสารสกัดจากแครอทครับผมเพราะว่า
อืม
ผมช่วงเนี้ยผมโดนเพื่อนรอบตัวทักว่าแบบเฮ้ยตีนกาเริ่มมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสูตรนั้นที่แบบจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็อะไรพวกเนี้ยครับ
<laughs>
เรียกว่าแบรนด์ It's Skin ตอบโจทย์สำหรับแบบผิวหน้าผิวอะไรของเราได้เป็นอย่างดี
ใช่
ใช่ครับ
เลยเนาะ
ใช่
อ่ะครั้งต่อไปจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษแบบนี้อีกไหมครับ
โอ้มีแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
น่าจะเร็วๆนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน แต่ว่ายังไงก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ It's Skin Thailand หรือว่าแท็กมาแชทมาหาแอดมินที่ LINE ก็ได้ค่ะ @itskinthailand ค่ะ เรามีหน้าร้านนะคะอยู่ 11 สาขาค่ะ แล้วก็มีขายที่ทั้ง Kiss Beautium Convi นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเรา Official ก็จะมี LINE แอด เว็บไซต์ค่ะ แล้วก็ Facebook สามารถเลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยค่ะ